สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulet เศรษฐกิจยุคนี้หากินก็ลำบาก ค้าขายก็ฝืดเคือง โจรก็ชุมยิ่งกว่ายุง พ่อค้ายาก็เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง เป็นห่วงก็แต่ลูกหลาน ที่ต้องมาเติบโตในยุคนี้นะครับ คนที่หน่วยได้เสี่ยงมากขึ้นก็คือข้าราชการตำรวจ ที่ต้องเข้ามารับมือกับโจรและพ่อค้ายา หลายๆท่านก็ต้องมีวัตถุมงคลห้อยคอติดตัว เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ และช่วยป้องกันภัยให้จากหนักกลายเป็นเบา ดังเรื่องราวที่ Bandan Amulet จะนำมาให้เพื่อนได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เกิดเหตุระทึกตำรวจสภ.บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราไล่ล่าเก๋งต้องสงสัยสีดำ หลังขับรถชนตำรวจแล้วหลบหนี แถมยังยิงปืนต่อสู้จนชุลมุนวุ่นวาย มีประชาชนโดนลูกหลงบาดเจ็บสี่คน และตำรวจสองนาย สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งคน สอบประวัติพบเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ทางภาคตะวันออก โดยนายตำรวจนายหนึ่งโดนยิงที่ต้นขา แต่กลับพบว่ากระสุนไม่ระคายผิว โดยนายตำรวจท่านนี้ได้เข้าระงับเหตุคนร้าย ที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นแก๊งขโมยรถในห้างแห่งหนึ่งในพื้นที่ แต่คนร้ายกลับชักปืนกระหน่ำยิงใส่ผู้กองโก้แบบไม่ยั้ง และกระสุนปืนได้พุ่งเข้าใส่ที่ต้นขาของผู้กองหลายนัด จนคิดว่าน่าจะแย่แล้ว แต่สุดท้ายมาตรวจสอบก็พบว่า ไม่มีบาดแผลอะไรเลยแม้แต่น้อยครับ ทั้งนี้ผู้กองได้ให้ข้อมูลว่า ตนได้แขวนหลวงพ่อโสธรรุ่น แปดสิบ ปีกรมตำรวจไว้ตลอดเวลา และด้วยความเลื่อมใสนับถือองค์หลวงพ่อของผู้กอง อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ตนไม่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะยิงในครั้งนี้นะครับ แต่องค์ที่แอดมินนำมาให้ชมไม่ใช่รุ่น แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง วันนี้แอดมินก็มีปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ